สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี พี่น้องฝั่งไทยสบายดี เอฟ ซี พี่น้องฝั่งลาวที่ติดตามรับชมคลิปของบ่าวมิตร Story ละขอบคุณขอบพระคุณมากๆเด้อพี่น้องที่สนับสนุนที่คอย support ช่องบ่าวมิตร Story นะพี่น้องเป็นช่องน้อยๆพี่น้องก็ขอบคุณขอบคุณหลายๆครับ วันนี้ก็ไม่มีบ่าวมิตรก็มีคลิปดีๆ มา ให้พี่ๆ เอฟ ซี ได้รับชมอีกแล้วนะพี่น้องเนาะก็คือ เป็นศูนย์ความบันเทิงนะพี่น้องเนาะครบวงจรระดับโลกนะ โปรเจกต์นี้เพิ่นทุ่มงบประมาณเนาะพี่น้องเนาะ สองแสนล้านบาทโอ้โหเป็นว่า มากมายเป็นโปรเจกต์ใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าบ่มีสำหรับคลิปนี้บ่มีก็จะบ่เว้าหลายเนาะพี่น้องแล้ว ข้อมูลมาจากขาดเขื่อนเนาะพี่น้องเนาะอยากให้ท่านผู้ชมไปรับชมกันเลยโปรเจกต์ยักษ์เนาะพี่น้องเนาะ ก่อนอื่นบ่มีก็ขออนุญาต ทางช่อง ที วี ดี เซเว่น ที วี ดี Asia ยี่สิบสี่ เนาะพี่น้องต้องกราบขออนุญาตได้หลายขอแล้วก็บ่าวขอมา reaction ต่อให้ท่านผู้ชมได้รับชมเนาะพี่น้องเนาะไปไปรับชมกับบะมิดเลยนะพี่น้องเนาะ
สวัสดีคุณผู้ชมนะครับสำหรับคลิปนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูข่าวร้อนวันนี้เลยนะครับสำหรับอภิมหาโปรเจกต์ยักษ์ Entertainment Complex ที่จะมีการลงทุนกว่า สองแสนล้านบาท สร้างศูนย์ความบันเทิงครบวงจรระดับ World Class นะครับซึ่งจะเป็นสนามม้าแห่งใหม่เพื่อการแข่งขันระดับสากล โรงแรม หก ดาว ภัตตาคารหรู โรงละคร โรงพยาบาล การท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ ศูนย์การเรียนรู้และกิจกรรมกีฬาและความบันเทิงอื่นๆนะครับ และคาดว่าจะมีโครงการก่อสร้างตึกสูงที่จะเป็นแลนด์มาร์คใหม่ของประเทศอีกด้วยนะครับ โดยใช้พื้นที่กว่า หนึ่งพันสองร้อย ไร่ เดี๋ยวเราไปดูข้อมูลข่าวนี้กันนะครับ ราชตินามัยสมาคมแห่งประเทศไทย เผยถึงโปรเจกต์ยักษ์ที่จะมีการร่วมทุนกับพันธมิตรต่างชาติ ก่อสร้างโครงการ Entertainment Complex สถานบันเทิงครบวงจรในกรุงเทพมหานคร โดยคาดว่าจะต้องใช้พื้นที่กว่า หนึ่งพันสองร้อย ไร่ และใช้เวลาในการพัฒนาโครงการดังกล่าวประมาณ เจ็ด ปี ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไปนะครับ ภายใต้ชื่อโครงการ The Royal Siam Heaven โดยในโครงการดังกล่าวจะประกอบไปด้วยสนามแข่งม้าระดับสากลครบวงจร คลับเฮาส์ สนามกอล์ฟ โรงแรมระดับ หก ดาว สปอร์ตคอมเพล็กซ์ ภัตตาคารหรู โรงละคร โรงพยาบาล ศูนย์การเรียนรู้ และกิจกรรมกีฬาและบันเทิงอื่นๆอีกมากมายเพื่อความสมบูรณ์แบบ เพื่อจะผลักดันประเทศให้เป็นศูนย์กลางความบันเทิงครบวงจรของเอเชีย ซึ่งก็มีนักข่าวนะครับถามถึงเรื่องการทำคาสิโนทางประธานโครงการของ อาร์ เอส ซี บอกว่าตอนนี้ประเทศไทยยังไม่มีกฎหมายก็ไม่สามารถที่จะสร้างคาสิโนได้นะครับแต่ถ้ารัฐบาลอนุญาตก็สามารถต่อยอดได้เลยสำหรับการพัฒนานะครับจะแบ่งเป็นสามเฟสด้วยกันนะครับโดยเฟสแรกจะพัฒนาเป็นสนามม้าก่อนเพื่อให้สนามม้านางเลิ้งกลับมามีชื่อในกรุงเทพโดยโครงการดังกล่าวมีพันธมิตรร่วมทุนแล้วสี่รายนะครับและได้มีการลง เอ็ม โอ ยู จากนักลงทุนของเกาหลีสหรัฐอเมริกาและจีนนะครับซึ่งตอนนี้อยู่ระหว่างการจัดทำรายละเอียดรอความชัดเจนในสิ้นปีนี้ การดำเนินงานดังกล่าวนะครับมีภาคเอกชนเป็นหลักในการขับเคลื่อนโครงการภายใต้ชื่อบริษัท Royal Sport Complex จำกัดหรือ อาร์ เอส ซี ซึ่งเป็นพาร์ทเนอร์ร่วมกับราชทินนามัยสมาคมด้วยแนวคิดที่ทันสมัยเข้ากับธุรกิจบันเทิงและการท่องเที่ยวเพื่อเชิญชวนให้ชาวต่างชาติมาท่องเที่ยวเสริมสร้างเศรษฐกิจและเม็ดเงินหมุนเวียนโดยมีแนวคิดที่สอดคล้องกับโลกยุคปัจจุบันโดยโครงการดังกล่าวนะครับสามารถรองรับผู้คนที่จะเข้ามาทำกิจกรรมได้มากถึง สามแสน คนต่อวันเลยทีเดียวนะครับซึ่งถ้าโครงการดังกล่าวสามารถเดินหน้าได้ก็จะเป็นโครงการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ที่มีมูลค่าการลงทุนมากที่สุดในประเทศไทยแทนสถิติเดิมของ The Forestier ในทันทีนะครับนี่ก็เป็นข่าวดีๆข่าวที่น่าสนใจอีกหนึ่งข่าวที่เอกชนจะมีการร่วมการลงทุนพัฒนาโครงการขนาดใหญ่ยักษ์พร้อมที่จะดันให้ไทยเป็นฮับในส่วนของความบันเทิงเต็มรูปแบบของเอเชียถ้าโครงการนี้สำเร็จนะครับก็คงจะสร้างเศรษฐกิจให้กับประเทศได้ไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับซึ่งโครงการที่มีขนาดใหญ่แบบนี้ก็ไม่รู้ว่าจะมีโอกาสเดินหน้าสำเร็จมากน้อยแค่ไหนแต่ก็เอาใจช่วยนะครับถ้ามีความคืบหน้าของโครงการอย่างไรเราจะหยิบนำมาเสนอในคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ
แต่ว่าบ่าวมิตรอ่าเห็นถ่ายคลิปเพิ่นจะบอกว่าอ่าโครงการนี้เพิ่นบ่ทันได้อนุมัติเนาะก็คือว่าเป็นรวมแบบว่าไผจะมาลงทุนลงทุนซื่อๆเนาะพี่น้องเนาะก็แต่ว่าเพิ่นก็บอกว่าอ่าโครงการนี้เนาะพี่น้องเนาะมาซอยกันเป็นกำลังใจเนาะพี่น้องเนาะให้โครงการนี้เกิดขึ้นมาจริงๆเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าตอนนี้เพิ่นวางแผนไว้ซื่อว่าวางแผนล่วงหน้าซื่อว่าโครงการนี้จะเกิดขึ้นมาเนาะพี่น้องเนาะก็มาให้กำลังใจกันเนาะพี่น้องเนาะให้โครงการนี้ขึ้นมาเนาะพี่น้องเนาะก็อยากเห็นอ่าโครงการนี้เนาะพี่น้องนะมาซอยกันให้กำลังใจเนาะพี่น้องเนาะถ้าเกิดขึ้นมาอันนี้แล้วพี่น้องเนาะก็จะมีเท่าที่ฟังเบิ่งก็จะมี คาสิโนเนาะพี่น้องเนาะ คาสิโนก็จะมีคาสิโนนำแต่ว่าบ่แน่ใจว่ารัฐบาลสิอนุมัติหรือบ่เนาะคาสิโนนี่เนาะ พี่น้องมันก็จะขอจบคลิปสำนี้แล้วพี่น้องขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะที่เข้ามารับชมช่องบ่าวมิตรคนอินดี้นะช่องบ่าวมิตร Story นะพี่น้องเนาะแล้วก็ ขอบคุณขอบคุณทางช่อง ที วี ดี เอเชีย ยี่สิบสี่ นะที่บ่าวมิตรได้มา รีแอคชั่นต่อขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณครับ